ทุกคนสงสัยกันไหมผมว่าไอ้หนุ่มหน้าหล่อนี่คือใครและทำไมเขาถึงอยู่ทุกที่จนถึงขั้นบางคนเนี่ยบอกว่านี่อาจจะเป็นมีมใหม่ที่มาแทน Rickroll เลยก็ว่าได้นะฮะ ไอ้หนุ่มหน้าหล่อคนนี้เนี่ยผมมีชื่อว่าโจชัวและอันฮัตสันหรือ josh hutcherson เขาเป็นนักแสดงชายชาวอเมริกันที่มีผลงานเด่นอย่างเรื่อง Little Manhattan Bridge to Terabithia The Hunger Games และเรื่องล่าสุดอย่าง Five Nights at Freddy's และเป็นเรื่องปกตินะผมที่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะใน TikTok ที่จะมีคลิป edit ของตัวละครจากหนังเรื่องต่างๆแบบว่าเอาคลิปของตัวละครนั้นๆมาแล้วก็ใส่เพลงเท่ๆพร้อมกับเอฟเฟกต์เฟี้ยวๆและเช่นเดียวกันกับตัวละครไมค์ชมิดของ josh hutcherson ในหนัง FNAF นะครับผมแต่มันก็มีคลิป edit อยู่คลิปหนึ่งที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากนั่นก็คือคลิป edit ของผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่านาตาเลียที่ได้มีการใส่เพลงไลฟ์ของเซอร์มิอาร์ลนะฮะ และดูเหมือนว่ามันจะเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆเป็นอย่างมากเลยนะฮะอาจจะด้วยเพราะหน้าตาที่หล่อๆของเขาหรืออาจจะเพราะที่เขาได้ใส่คลิปคลิปหนึ่งจากซีรีส์ Future Man ที่ตัวเองนั้นกำลัง อ่าเอาจริงแบบว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงเรื่องนี้เลยก็ได้นะฮะแบบว่าเขาอาจจะแค่ฝันร้ายอยู่ก็ได้นะฮะซึ่งจากกระแสของหนัง FNAF ที่ได้ออกฉายในช่วงนั้นเนี่ยทำให้ตัวของ josh hutcherson นั้นเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะฮะทั้งในกลุ่มของแฟน FNAF และในกลุ่มของสาวๆที่แบบว่าคลั่งไคล้ในตัวของ josh hutcherson โดยเฉพาะในฉากนั้นนะฮะและด้วยที่ช่วงนั้นเป็นช่วงฮาโลวีนพอดีซึ่งในช่วงฮาโลวีนทุกปีเนี่ยคือมันก็จะมีmeme ที่แบบว่าให้เช็คข้างในขนมของมันให้ดีๆแบบว่ามันก็จะเป็นรูปที่ข้างในขนมจะมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างในนะฮะและในกรณีของ josh hutcherson ก็เป็นแบบเดียวกันคือจะมีไวรัลที่จะผ่าขนมฮาโลวีนของตัวเองแต่ก็จะเจอ josh hutcherson edit อยู่ข้างใน แต่มันก็ได้ลามไปสิ่งของอื่นด้วยนะฮะ และด้วยกระแสของ josh hutcherson ที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ได้มีคนเริ่มแชร์คลิป edit ของ josh hutcherson ในปี สองพันสิบสี่ โดย Meteor Station ในวิดีโอนั้นก็จะมีการใส่เพลง Whistle ของ Flo Rida ที่ถูก cover โดยโจเมอรี่
You just put your lips together and you come real close.
และอย่างที่เราได้เห็นกันนะผมว่าคลิปนี้เป็นไวรัลอย่างรวดเร็วซึ่งการเล่นmeme นี้มันจะคล้ายกับคลิป edit ของ josh hutcherson อันที่แล้วเลยนะฮะแต่meme นี้จะถูกเล่นในวงกว้างมากกว่าเรียกได้ว่ามันกลบกระแสของ edit อันเก่าเลยก็ว่าได้นะฮะมีทั้ง josh hutcherson บนโรงรถ josh hutcherson ในท่อน้ำ josh hutcherson ในตาและในรูปแบบหนึ่งที่คนชอบทำกันมากเลยนะฮะนั่นก็คือการเปิดคลิป josh hutcherson บนอุปกรณ์ต่างๆที่มีจอลักษณะคล้ายกับmeme Let It Go ของเนอร์โรเล็กนะฮะหรือบางคลิปเนี่ยก็จะเอาทั้งสอง edit จากทั้งสองยุคมารวมกัน ก็ได้นะผมสำหรับมีม josh hutcherson whistle edit นะฮะ